อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับพี่ควาย Buffalo นั่นเอง แล้วก็พี่วัวด้วย ว้าว อ่าวันนี้เรามาดูพี่วัวแต่พี่ควายตัวนี้กันก่อน ควายสีชมพูสีม่วง ไอ้ มีไฟที่ตาด้วยนะ อ๋อ มีไฟสีที่ตาด้วย แล้วก็ พี่วัวสีน้ำเงินไอพี่ควายสีน้ำเงิน สีน้ำเงินมาแล้ว มาแล้ว พี่ควายสีเขียว อ๋อ พี่ควายสีเขียวมาแล้ว Green Buffalo มาแล้วชนกันเลยชนกันเลย อ่า พี่วัวพี่วัว Cow pink Cow pink โอ้ มีไฟด้วยนะที่ตาเห็นไหมน้องๆแต่พี่วัวตัวนี้เจ็บขา พี่วัวตัวนี้เจ็บขา แล้วก็พี่วัวสีส้ม Cow orange อ๋อนี่ก็เหมือนจะเจ็บขาอีกแล้ว ไอ้ แล้วก็ พี่วัวลายขาวดำหรือวัวนมนั่นเอง มีไฟที่ตาด้วยน้องๆเห็นไหม ไอ้ เอาพี่ควายเดินกลับหน่อย พี่ควายเดินกลับหน่อย พี่ควายก็มีไฟนะ เอ้ยเห็นไหมอุ้ย พี่วัวล้ม ไปช่วยพี่วัวหน่อย โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย